นะครับ เดินทางมาตั้งแต่วันพฤหัสเลยทีเดียว มาจากทีมงานประสิทธิ์บัวบานศรีครับ
เรามีความรู้สึกว่าวันนี้โอกาวาฟิตมาเต็มร้อยล่าเริงสดชื่นมาก
ครับผม
แล้วเมื่อวานนี้มัสเซตไทย
ครับ
ชอบมาก
ชอบหวากใช่ไหม
ชอบมากมัสเซต
มัสซาด
ไทยมัสซาดไทย
แล้วก็ชอบ
มัสซาดมัสซาดพูดเร็วๆมัสซาด
ชอบ
ไทยนวดเฮ้ยไม่ใช่นวดไทยแล้วถ้าไทยนวดเป็นยังไง
แล้วก็โอกาวานี่ชอบไก่อะไรนะข้าวมันไก่
ไอ้ยะ
ข้าวมันไก่
ชอบ
โอกาวาชอบมันไก่10 กิโล
ก๋วยเตี๋ยว
เรือด้วยแล้วข้าวมันไก่10 กิโล
นุดเดิน
เจอคั่วกลิ้งเพิ่งจะตื่นมาหายเหงื่อแตก
สาวๆพังงาอย่าได้พาไปกินคั่วกลิ้งนะ
ครับผม
โอกาวานี่อาชา
โอ้โหเหงื่อแตกไปเลย
เอาละครับทุกคนสตาร์ทครับพร้อมกันในการแข่งขันเราแข่งขันกันทั้งหมด ในการแข่งขันในรุ่น MX2A 18 รอบสนามโอ้โหโหด บอกได้คำเดียวว่าโหดครับ
ครับต้องขอบคุณทีมงานออสเขาพนมด้วยนะครับที่จัดรายการธงเหลืองมาให้นะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเด่น
ครับขอบคุณมากเลย
ครับผมคุณชื่อจริงชื่ออะไรนะคุณออสเนี่ย
คุณสุทธิพงษ์ไหมดำแล้วเอาน้องสุทธิรักษ์มาด้วยนะเป็นเลขานุการคุณทิพย์วันหรือน้องไหมดำด้วย
เอาละครับจับตาดูการแข่งขันครับอีก15 วินาทีครับ รถจะออกแล้วนะครับอีก15 วินาทีป้าย5 วิยกขึ้นแล้วหักลงหมายถึงรถพร้อมออกครับ กรรมการประเสริฐหักลงครับแล้วก็เก็บป้ายวิ่งหนีเลย
<laughs> ออกแล้ว
ออกสตาร์ทแล้วครับโอ้โหมาในลูกนี้นี่เบียดกันครับมีเบียดกันบ้างสะกิดกันหน่อยและก็มีล้มไปหนึ่ง
โอ้ยโอกาวาล้มไปแล้วนะครับ
เอาโอกาวะเทอร์โบครับเอาโอกาวะจริงๆด้วยเอาล้มลงไปอีกมาขึ้นผิดจังหวะครับโอกาวะล้มลงไปอีกเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับแชมป์เอเชีย5 สมัยได้ยินข่าวว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้ให้การสนับสนุนจริงหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยเป็นหัวหน้าทีมเองจัดการทีมเองเลยสำหรับเจ้าเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์จากสระบุรีครับ
ข่าวว่ายังไม่เซ็นสัญญากับฮอนด้าต้องเซ็นกันแล้วล่ะครับแบบนี้ฝีไม้ลายมือดีขนาดนี้ผมไม่เชื่อครับข่าวลือคือข่าวลือเรามาดูกันครับว่าเทอร์โบอานนท์เทพลิปสนามนี้จะโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โหฝุ่นกระจาย
ครับตอนนี้พอกล้องไปจับอยู่ที่อานนท์เทพฤทธิ์ครับเจ้าเทอร์โบแห่งสระบุรีไอ้หนูอัจฉริยะครับ
มอเตอร์สปอร์ตทีวีครับถ่ายทอดสดจานส้ม IPM ท่านผู้ชมทางบ้านชมการแข่งขัน MX2A ครับกับการแข่งขัน FMSC Thailand Supercross 2012 ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 2 สนามแข่งรถบ้านท่านุ่นอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
มาแล้วอันดับที่2ใกล้มาแล้วครับสำหรับตะการทั้งทองยามาฮ่าคัสตอน
หมายเลข 18
กระทิงแดงเดินช็อปครับอันดับที่2ครับตะการทั้งทอง
และก็เห็นอยู่ครับหมายเลข18คืออันดับที่2คือตะการทั้งคลองเจ้าเกมครับ มาหมายเลข3นี่ไปฉลุยเลยครับเมื่อวานนี้คุณแม่ทำโทรศัพท์หล่นครับมามอบเงินให้เด็กเลย 2,000 แล้วก็ตบให้โคโซอีก 3,000 หมอเยอะเลยทีเดียวเจ้าเกมติดมาแล้วนะครับธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับ เอาละครับ ตอนนี้ติดเข้ามาแล้ว ในเกมนี้มันๆแล้วครับโอ้โหติดกันมาทั้งวัฒนกัลยาเข้ามาเอาละครับเทอร์โบอานนท์เทพลิปตะการทั้งทอง โอ้โห
ตอนนี้
พงษ์พัฒน์สุนทโลวาทก็ลงการแข่งขันด้วย มาตะการทั้งทองตอนนี้ธนรัตน์เป็นจันทร์อยู่ด้านหลังครับ สำหรับ KTM Thailand ศรีสกลมอเตอร์สปอร์ตอยู่ที่ 3 อยู่นะครับสำหรับ KTM Thailand ศรีสกลมอเตอร์สปอร์ต
ตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่ตะกรานทั้งทองหรือเจ้าเกมและตามมาด้วยธนรัตน์เป็นจันทร์อันดับที่3ครับที่1นั้นไปแล้วครับสำหรับเจ้าเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์กล้องไปจับที่ตะการทั้งทองอันดับที่2ครับเบอร์18ครับ
ที่ว่าเทอร์โบไปแล้วนี่หมายถึงว่าไปยาวๆแล้ว
ไปยาวๆให้ห่างแล้วครับอันดับที่1ตามมาด้วยที่3ครับธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับหรือเจ้าบอสนะครับจากจังหวัดสกลนครครับ ยังไม่ห่างยังเหลืออีกหลายรอบสนามครับกำลังวังชาต้องดีถ้าไม่ดีสูกแสงแน่นอนเพราะล้อกลมๆข้างในมีลมนั้น มากมายเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหฝุ่นตลบอบอวนเลยทีเดียวครับ
และนี่คือนักแข่งในรุ่น MX2A นะครับตะการทั้งทองครับหมายเลข 18 ในตำแหน่งที่ 2 ครับ MotorsportsTV ครับช่อง 68 นะครับถ่ายทอดสดโดยจานส้ม IPM ถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันครับโอ้โหเทอร์โบครับปีนี้สมบูรณ์มาก
ฟิตจริงๆทีเดียวเลยและทำทีมเองด้วย
ฟิตจริงๆรถคันนี้ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าไหม
ครับล้านกว่าบาท
โอ้โหไม่รู้ยัดอะไรเข้าไปแพงแท้ๆ
ที่แน่ๆเมื่อวานนี้ผมไปแอบดูครับทั้งโช้คหน้าโช้คหลังท่อโอ้โหของเล่นเพียบ
โมนอกทางนั้น
เขาบอกว่าไม่เช่นนั้นแล้วจะสู้ทีมที่ทุนสูงๆไม่ได้
ใช่ แต่
ลงทุนด้วยคุณแม่ของเทอร์โบเลย
ลงทุนเองเลยใช่ไหม
ไอ้ยะ
มากันทั้งครอบครัวเลยพี่ชายก็เป็นช่างด้วย
กุลวัฒน์เทพลิป
แล้วคุณพ่อขับรถ
คุณพ่อจำชื่อไม่ได้
แล้วคุณแม่ก็เป็นเนให้ด้วย
<laughs> ไอ้ยะ
ป่านนี้ก็คงจะเชียร์ข้างสนามเวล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 แล้วล่ะ
ระวังโทรศัพท์หล่นอีกแล้วกันเดี๋ยวจะเสียตังค์อีก
เบอร์ 18ครับตะการทั้งทองอยู่ขึ้นอันดับที่2เอามาแล้วธนรัตน์เป็นจันมาแล้วตะการทั้งทองจะหนีไปไหนตุ๊ตู่เชียร์ใครตุ๊ตู่เชียร์ใครช่วงนี้ธนรัตน์เป็นจันไล่เข้ามาแล้ว
ส้มจี๊ดสีสกลส้มจี๊ด KTM Thailand สีสกลมอเตอร์สปอร์ตมาแล้วครับติดตะการนั่งทองมาแล้วเอาละครับมีเฮครับมีเฮงานนี้เรียกว่ามีเฮเลยทีเดียว เอาละท่านผู้ชมครับจับตาดูส้มจี๊ดของธนรัตน์เป็นจันทร์
ครับความมันๆอย่างนี้นะครับมอบให้บริษัท AP Honda ที่ช่วย สนับสนุนรายการว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันปตทน้ำดื่มสิมนะครับยางรถจักรยานวีรับเบอร์จานส้ม IPM Motor Sport TV สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานแห่งประเทศไทยและสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานแห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยครับ
แล้วก็ต้องขอบพระคุณ
ตอนนี้เบอร์ 71ครับธนรัตน์เป็นจันทร์ยังอยู่ครับ อย่างไรครับตะการทั้งทองอยู่ครับ
ติดมาแล้วครับติดมา ติดแบบหายใจเกือบจะรดต้นคออยู่แล้วครับ
ถ้าตะการทั้งทองสะดุดนิดหน่อยครับเจ้าโบ๊ทครับธนรัตน์เพ็ญจันทร์เบอร์71ครับ KTM มีโอกาสแซงแน่นอนเป็นอันดับที่2แน่นอนครับ
โอ้โหอีก13รอบสนามของการแข่งขันจาก18รอบแป๊บเดียวนะหมดไปแล้ว5รอบ
เดี๋ยวเพราะว่านักแข่ง MX2A นะไม่ใช่ธรรมดาครับเราอยู่กันที่ณสนามแข่งรถโคกกลอยครับตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับ
ผมดูลีลาการขับขี่ของอานนท์เทพฤทธิ์ไม่มีร้อนลนเลย
ไม่มีลอนดอนนิ่งๆ
เหมือนขี่นิ่มๆนิ่งๆนะครับโอ้โห ต้องบอกว่าคนไทยคนนี้แชมป์สมศักดิ์ศรีแชมป์เอเชีย5 สมัย
โอ้เสียดายโอกาวานะครับโอ้ล้มจากแค่โค้งแรกเลยทีเดียว
ครับ
จับรถมาตั้งล้มอีกครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ไม่รู้ว่าตอนนี้
ไม่งั้นจะมีโอกาสได้รุ้นกันนะครับ
ไม่รู้อยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว
ครับยังไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่เลยนะครับเรายังไม่เห็นในจอทีวีแต่ตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่เบอร์3ครับอานนท์เทพฤทธิ์และท่านผู้ชมที่อยู่รอบสนามเป็นพันๆคนนั้นเชียร์กันกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดน่าดูบางคนก็เชียร์อานนท์เทพฤทธิ์บางคนเชียร์ตะการทั้งทองบางคนก็เชียร์ธนทัศน์เพ็ญจันทร์
มาดูลีลาการขับขี่ของเทอร์โบครับนิ่งๆนิ่มๆผ่านระนาดนี่นิ่มวิวเลยนะครับ
โอ้ระดับโชคกี่บาทล่ะ
โอ้โหเป็นล้าน
โอ้โห โมนอกโมนอก
คุณแม่จ่าย
ทำไมล่ะมีตังมีตัง
อ้าว มีตัง
อ้าวเห็นแล้วครับ
อ้าวเอาแล้วครับเห็นแชมป์ 2 ปีซ้อนของเราแล้ว
เจ้าสมเกิงครับสมเกิงเห็นแล้ว อ๋อหลังจากที่บาดเจ็บนะครับเรามาจับภาพอยู่ที่ชัยยันโรมพันธ์
สมเกิง ไอ้ยะ เห็นอีกแล้วงานนี้โอ้โหโผล่ขึ้นมาแล้วสำหรับ
อ๋อ แสดง
ชัยยันโรมพันธ์ครับ
กำลังไล่อารมณ์กดผิด
เล่น Facebook เข้าไปนะโอ้โหแต่ละคนนี่บอกเป็นอะไรชัยยันทำไมถึงล้มถึงหัก
โอ้โห ใช่ไหมใช่ไหม
บอกซ้อมมากไปหน่อย
ซ้อมมากไปหน่อย
ตั้งใจจริงตั้งใจจริง
เมื่อวานก็ล้มเจ็บขาอีก
ครับผม ก็ต้องบอกว่าแฟนๆของชัยยันก็เยอะ
ครับ
แฟนๆของเกมตะการก็แยะ
ครับ
แล้วก็แฟนๆของธนรัตน์เป็นจันทร์ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
มากมายเลยทีเดียว แล้วแฟนคลับที่พังงานี่เชียร์กันมากมายทีเดียว
โอ้โห ดูเต็นท์ของ KTM เนี่ย
โอ้โห เต็มเลยไม่ว่าจะเป็นด้านบนครับหลังต้นสนนะครับเยอะแยะทีเดียวกรี๊ดกราดกันน่าดู
หมายเลข 3 มาอีกรอบหนึ่งครับสำหรับเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับ มานิ่มๆครับมาแบบนิ่มๆ
มานิ่มๆเลยครับและระบบโชคระบบการสั่นสะเทือนนี่ก็ดีด้วยและเวลาออกกำลังกายนี่สม่ำเสมอ ท่านเทอร์โบนี่เหมือนพระเอกลิเกเลยจริงๆครับไม่ว่าลงชุดไหนนะครับเปลี่ยนชุดทุกช็อตเลย
อ๋อพอลงระนาด
ซ้อมทุกครั้งเปลี่ยนทุกครั้ง
พอลงระนาดนี่ไปเหมือนเล่นลิเกเลยฮะ
เล่นลิเกเลย
อ๋อ
ลำเปี้ยไปเลยแล้วลงสนามครั้งเปลี่ยนชุดครั้งหนึ่ง
เอา
อ้าว
มาแล้ว
71ขึ้นไปแล้ว
ไม่ใช่22อยู่18นี่แซงขึ้นไปแล้ว22นี่สอดแทรกมาจากไหนไม่รู้เมื่อกี้
โอ้ยแต่71นั้นแซงตะการทั้งทองขึ้นไปแล้วนี่
18 กล้องเราไม่ได้จับ ผมก็งงๆเลยเมื่อกี้เอ้านึกว่า22เอาเป็น18 โดนแซงไปแล้ว
โอ้โดนแซงไปแล้ว
หันมามองแล้ว
แวบเดียวไม่รู้แซงตอนไหน
แม่นี่ถูกใจใครรู้ไหมถ้า71แซง
ใครล่ะ
ขุนพลพยัคฆ์ภูพาน
ใครล่ะ
รองผู้กำกับเปียก
โอ้โห ท่านพันตำรวจเอกแล้วพันตำรวจเอกแล้ว
ผู้กำกับเปียก เอาผู้กำกับไ
เป็นผู้ พยุงศักดิ์นามวัน ผมจำได้
ขวัญใจเขาเลยเนี่ยธนรัตน์เป็นจันทร์ขวัญใจเขาเลย
ตอนนี้ก็คงจะอยู่แล้วทำตัวอ้วนๆดูอยู่เลยใช่ไหมท่านรองเปียก
แล้วเนี่ย และอีกคนก็ไม่ธรรมดาเนี่ยแอปเปิลสุขสวัสดิ์นี่ขี่ KTM เหมือนกันแอปเปิลสุขสวัสดิ์แชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ใค ร เหรอ นั่นเห็นไหม
ไม่ธรรมดาครับแฟนของแฟนคลับธนรัตน์เป็นจันทร์แต่ก็จะคงจะเห็นอีกแล้วครับว่าธนรัตน์เป็นจันทร์นั้นจะเข้าที่2เทอร์โบเข้าที่1 และที่3ก็ยังเป็นเกมตะการอีก
ครับ ใช่ แล้วมาดูกันอีกหลายรอบสนาม
เหมือนกับที่โคราชเลยเหมือน JS Fishing Park เลย
ใช่
ใช่ไหม
แล้วมาดูกันอีกหลายรอบสนามครับกำลังวังชาต้องดีครับพระกำลังแล้วไม่ว่าจะเป็นกำลังรถนะครับกำลังคนกำลังเงินทุกอย่างทีเดียว
เดี๋ ยวตุ๊ตู่ลุกขึ้นไปดูว่าตำแหน่งที่4เป็นใครมาเพราะว่าเรามองในมอนิเตอร์นี่มองไม่ชัดเจนน้ำมันภาคไปก่อนนะ
อ้าวได้ครับได้ครับได้เลย
ได้เดี๋ยวผมดูที่4ที่5ให้
ถ้าได้เลยตอนนี้กล้องไปจับที่เจ้าเทอร์โบครับไอ้หนูมหัศจรรย์แห่งสระบุรีครับโอ้เก่งจริงๆครับขี่นิ่งจริงๆครับระดับฝีมือนี้ชั้นแนวหน้าของประเทศไทยและไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศนอกนั้นหลายประเทศทีเดียวเจ้าอานนท์เทพฤทธิ์ครับ มากันทีเป็นครอบครัวครับทำงานแบบครอบครัวไม่ใช่ทำเป็นทีมครับเพราะว่าเจ้าเทอร์โบนั้น Honda Turbo Ram 77 IDK Racing Team นะครับจากโปรเมดิกน้องเพลงโคราชซะด้วยโอ้โห เจ้าเทอร์โบครับเปลี่ยนชุดเป็นว่าเล่นทีเดียวนะครับลงสนามครั้งหนึ่งเปลี่ยนชุดลงสนามครั้งเปลี่ยนชุดทีเดียว เอาครับ55ครับเกียรติคุณนพคุณครับแจ็คกี้แห่งเมืองชุมแพ
อ้าวนอกรอบแจ็คกี้ไปแล้วเป็นนักแข่งที่ หุ่นบางร่างน้อยสำหรับแจ็คกี้
ครับ ก็ยังตามมาติดๆเหลืออีก8รอบสนามครับ
รู้ไหมว่าใครมาที่3
ที่3ตะการทั้งทอง
ที่ 4 อรงกฎพินปน
ที่4ใครเอ่ย ไอ้ยามาแล้ว
ฮอนด้าคัสเซลเอสมอเตอร์จันทบุรี
อ้าวมาที่
แล้วรู้ไหมว่าใครมาที่ 5ชัยยันรมพันธ์
4ล่ะ ใครล่ะ อ้าวเบอร์ 1นะสิ
นี่ขนาดเจ็บนะ
ขนาดเจ็บยังมาที่5นะ
นี่ขนาดเจ็บยังมาที่5นะครับ
ทีมงานบอกให้คลานไปพอได้คะแนน
เรื่อยๆเรื่อยๆกินนิ่ม
เรื่อยๆเลยมาที่5
ๆเรื่อยๆกินนิ่มๆกินนิ่มๆนี่ไงเอาจริงเบอร์18นี่ไง
ไอ้คนที่เอาจริงไปอยู่ที่ไหนเนาะ ใช่ไหม
เอาจริงแล้วเนี่ยมาที่3เลยสำหรับ
มาที่ 3เนาะ
ตะการทั้งท้องก็ถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
โอ้โห
สำหรับเจ้าเกมตะการทั้งทองครับหมายัเลข18ตำแหน่งที่3ครับ
ว น ที่3ตะการทั้งทอง
ที่ 2 นี่คือ71
ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับ
น้องโบ๊ทครับน้องโบ๊ท
โอ้ จากทีมงานไอ้หนุ่มเขาภูพาน
ไอ
สกลนคร
<laughs> ทีม KTM Thailand ศรีสกลมอเตอร์สปอร์ต
เราให้แบบนั้นเลย เราให้แบบไอ้หนุ่มเขาภูพาน
ขวัญใจของพยัคฆ์ภูพาน
พยัคฆ์ภูพานครับ
<laughs> สารวัตรเปียก
สารวัตรเปียกครับ
ภูมิ
ท่านผู้กำกับเปียก
เอ๊ะท่านเป็นผู้กำกับไปยัง
โอ้เป็นแล้วพันตำรวจเอกแล้วพยุงศักดิ์นามวัน
ใช่ไหม ชิมิ เดี๋ยวไปพูดทางเรียบนะไปพูดถึงใครอีกว่า
ขวัญใจ ใครอีก
ประยูรสิทธิเสนาอีกท่านรองอีก
อ๋อเดี๋ยวลืมทีม
คุณพ่อของสิทธิเสนาอีก
อ้าวแล้วก็ท่านนายกคณิตด้วยนายกคณิตด้วย
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวนี้แฟนๆ
ใช่ไหมนายกคณิต
Facebook เราเยอะเข้าไปที่ Motorsport TV Facebook
เยอะครับเยอะ ใช่
หรือ msctlive.com
มาเป็นเพื่อนกัน
มาเป็นเพื่อนกันนะครับ
มีอะไรสื่อสารกันได้
คุยใน Motorsport TV Facebook คุยกับตุ๊ตู่ได้
ครับ
แล้วก็คุณไก่ทศคุณหญิงคุณอะไรนะครับเยอะเลยนะครับ
ครับ แล้วก็ขอขอบคุณทีมอัมมอเตอร์ด้วยสกลนครด้วยนะครับพูดถึงสกลนครแล้วก็พูดอัมมอเตอร์ด้วย
ครับ ครับผม วันนี้ตุ๊ตู่พรเทพลายเป็นจลงนะครับและน้ำมั่นใจหลักนะครับก็
ครับผม
ให้เสียงมาตลอดเลยทั้งวันเมื่อวานนี้และของกินไม่ต้องห่วงชาวโคกกลอยใจดีมาก
ครับ โอ้ไม่ว่าจะเป็นขนุน
โอ้โห ขนุนเอ่ยขนำเอ่ย
เฮ้ยขนำมันเป็นห้างแล้ว
เมื่อวานนี้เจอนี่คือพี่สาวภาษาอิสลามนี่คือพี่สาว
ขนำอ่ะ ครับครับครับใช่
เมื่อวานนี้บอกนี่กินไก่ทอดไหมไก่ทอดไก่ทอด อาจารย์ กัญญารัตน์บอกโทรศัพท์ใครเอ่ย
เอาเดี๋ยวมารับก็ได้โทรศัพท์หล่นเดี๋ยวมารับก็ได้อาจารย์ standby ให้อาจารย์มาเจอครับ
เบอร์ อ๋อพบแล้วครับโทรศัพท์ต้องขอบคุณชาวโคกกอยครับใจดีทั้งนั้นเลยที่เก็บไว้ให้ครับ
เจอแล้วครับ ครับ แล้วอาจารย์เป็นกัญญารัตน์เป็นไงครับน่ารักไหม
น่ารักน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะโอ้ยสุดยอด
<laughs> อาจารย์น่ารักมากเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่านุ่น
แล้วก็เด็กก็รักด้วยแล้วสอนเด็กๆนะเก็บอะไรได้ก็มาคืนหมดเลย
เด็กๆก็รัก แล้ววันนี้นะครับความสะอาดในสนามเด็กๆโรงเรียนบ้านท่านุ่นบอกว่าทิ้งไปได้เลยตามสบายเดี๋ยวหนูเก็บเอง
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ชมนั้นต้องร่วมมือกันอย่าทิ้งขยะ
ครับจะทิ้งขยะ
รักษาโลก
เพราะ
ของเรา
เจ้าของสวนยางเขาให้มาฟรีๆนะครับองค์เอกโบราณจิตให้จอดฟรีๆทีเดียว
อีก5รอบสนามของการแข่งขันครับหมายเลข14ยังอยู่ครับสำหรับอลงกตพินโปน
ฮอนด้าคาซอนเอสมอเตอร์จันทบุรีตอนนี้กล้องไปจับที่เบอร์ 11 พงษ์พัฒน์สุนทรวาทยามาฮ่าร้านจงถาวร YS วงวานิชบ้านฉาง
ไม่ได้อยู่ใน 1-5 ครับ
ครับ
นี่ครับจับที่หมายเลข14มากกว่าครับ
จะน็อกรอบหรือเปล่า
คันนี้อลงกตพินโปนนอกรอบไปครับสำหรับพงษ์พัฒน์สุนทรวาท
โอ้โหเราไม่เห็นโอกาวาเลย
ไปแล้ว
เดินทางมาจากกี่หมื่นกิโลไม่รู้
คนนี้ไม่ได้ไปยาวนะไป ไล่เบนอยู่ไล่จากกิจสุขศรีไพศาลอยู่
อ๋อ
คุณธงชัยวอมาบอก
มาจากประเทศญี่ปุ่นโอ้มาล้มโค้งแรก
กำลัง มา ล้มโค้งโคกกอย
<laughs>
<laughs> ชื่อเขาน่ารักนะโคกกลอย
ครับโคกกลอย กลอยนะ ครับวันที่
ดี
7-8 นะครับไปเป็นกำลังใจกันที่ศรีสัชนาลัยครับสุโขทัยนะครับจาก
<laughs>
ประสานงานโดยน้าต่อยครับคุณกายสิทธิ์สุคนธรัตน์หนุ่มโมโตและต่อรถมือสองด้วยนะครับแล้วก็วันที่ 17-18 มีนานี้นะครับที่จังหวัดระนองนะครับทีมงานออสเขาพนมไปโน่นด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันที่ 78 นี้นะครับ 78 นะครับเดือน 78 เมษายน
เดือนเมษาครับ
78 เมษายนที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับกับการแข่งขัน
ศรีสัชนาลัย
FMSCT Thailand
แล้วอย่าลืมงานฟิลด้วยครับ
Supercross 2012 สนาม
งาน
3
ครับงานฟิลด้วยนะครับสีขอนนะครับสีขอนจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้จ้องไปจับอยู่ที่เบอร์ 14 ครับอลงกฎปินโปนครับฮอนด้าคัสตอนเอสมอเตอร์จันทบุรี
ยังมาอยู่ครับสำหรับเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับหมายเลข3ครับว่าเรียกว่าวันนี้ขี่ที่โคราชก็ขี่สบายใจ
ก็แบบนี้เลยครับนำม้วนเดียวจบเลยไม่มีม้วน2ม้วน3และม้วนเดียวเลย
ครับ ธนรัตน์เป็นจันทร์อยู่ตำแหน่งที่2เห็นแวบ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 
และ ตะการทั้งทองก็คงจะเป็นอันดับที่3นะครับถ้าไม่ผิด
แล้วก็ ที่4ก็คงเป็นอลงกฎพินโปน
ที่5เป็นชัยยันลมพันธ์
ใช่เลยเนี่ยใช่เลย
เดี๋ยวกล้องมาจับให้ดูนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับวันนี้มีรายการชิงรถจักรยานยนต์ด้วยสำหรับตั๋วหางบัตรนะครับ
ของคุณอาเธอร์
ของคุณอาเธอร์
คุณกฤ
ครับ
ตสิทธิบุตรนะครับประธานชมรมมอเตอร์คอร์สจังหวัดพังงามอบรถจักรยานยนต์ให้กับชาวท่านผู้ชมที่เข้าชมการแข่งขันวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการจับฉลาก สำหรับสนาม3นะครับเราจะไปกันที่ตำบลศรีสัชนาลัยนะครับจังหวัด ตำบลศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับในวันที่ 7-8 เมษายนนะครับสนาม3โดยคุณวิเชียรพรหมพิราม
อ๋อ
โอ้โห นายกเทศบาลตำบลศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ
เป็นตำบลด้วยอำเภอด้วย นะครับ
ที่สนามพญาลิไทยนะครับในงานพญาลิไทยก็ไปร่วมกันมีแข่งเรือด้วย
อ๋อเป็นงานใหญ่ด้วย มีแข่งไหมมีแข่งด้วยอ๋อ
ขี่มีแข่งมอเตอร์ไซค์ด้วยแข่งเรือพร้อมๆกัน
ท่านเป็นนายกเทศบาลด้วยตำบลศรีสัชนาลัยและอำเภอศรีสัชนาลัยด้วย
อยาก จะ ชักอยากจะเห็นแล้วมอเตอร์ไซค์กับเรืออะไรเร็วกว่ากัน
ใช่อยากจะดูจังเลย
ไอ้ยะ
อยากจะชมจังเลยโอ้วันนี้เล็กยกล้อโทรมาแล้ว
ครับท่านผู้ชมทางบ้านกำลังชม MotorsportsTV จานส้ม IPM ถ่ายทอดสดกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross 2012 ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่2ครับสนามแข่งรถบ้านท่านุ่นอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับ
ครับแล้วก็ไปติดครับ
วันนี้ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับบริษัท AP Honda นะครับผลิตภัณฑ์ลูบิแคนปตทนะครับลูบิแคนผลิตภัณฑ์ตาสิงห์ยางรถจักรยานยนต์วีลับเบอร์จานส้ม IPM MotorsportsTV สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูงนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลอยและเทศบาลตำบลโคกกลอยนะครับที่นำรถมา standby ในน้ำด้วยนะครับแล้วก็ที่ดินที่ใช้ในการแข่งขันนี้ของคุณอุทิศหล่อจันอัดครับแล้วก็สวนยางนะครับที่ให้จอดรถนะครับคุณองค์เอกโบราณกิจด้วย
ก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันกันต่อในขณะนี้ตำแหน่งต่างๆยังคงเดิมนะครับขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนในท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโกจวบ นะครับโกจวบประธานกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชังนะครับ
ครับ ครับชัยโอโต้แอร์ครับโคกกอยคาแคร์และบริษัทฟอร์ดสาขาโคกกอยนะครับโกเรกบ้านพันยางสวนอาหารปามแก้วครับผู้ใหญ่อนันต์ผู้ใหญ่อำพลและกำนันจำรัดพลสมบูรณ์พึ่งกิจนะครับคุณแอดโชคการช่างและรุ่งชัยการไฟฟ้าครับ
พร้อมกับคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านท่านุ่นนะครับ โดยท่านรองกัญญารัตน์นั้นก็พานักเรียนมาพร้อมกันนั้นขอบคุณครับนิตยสารท้องถิ่นครับดิอันดามันไทม์นะครับเป็น นิตยสารสำหรับชาวต่างชาตินะครับดิอันดามันไทม์เข้าเส้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันครับ
ครับเดี๋ยวขอนั้นท่านผู้ชมมาสู่การรับรางวัลสักครู่ครับ
ตำแหน่งไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับไปพบกับผู้ทำรายการของเราเดี๋ยวกลับมาพบในช่วงของพิธีมอบรางวัลกับ
ครับ
Motorsport TV ครับ
สักครู่หนึ่งครับ